อันนี้นะล pues er ูกหลานที่เป็นลูกหลานพมมาลูกหลานชาวมอญได้มาอธิษฐานได้สมความปรารถนาอ่าชื่ออะไรเนียจยอาอะไรนะอารดาบุญจำมาได้ร่วมบำเพ็ญบุญทุนการสึ่ษสารหนึ่งร้อยบาทนะครับตึกมังกรที่มังกรตะไก่ฟ้าเนี่ยเขา ไปขอบุญขอบารมีนะฮะต่างๆเนี่ยเขาจะสําเร็จนะเขาไอติมมาเป็นโนงทานเนี่ยไอติมมาเป็นให้คนได้กินเขาเหมาไอติมมาเพื่อแจกให้คนได้กินนะครับท่านผู้ชมก็เป็นทานนะครับวันนี้ขอธโมจนามายังคณะลูกหลานอ่าหนึ่งชื่อพระประพงศ์สองอ่า ทัาประทุนและเพื่อนๆนะ้าเดินทางมาจากป้อมน้อยวันนี้ได้นงนำเอาไอส์รีมมาในการตั้งโรงทานด้วยอาณิสมค์องป่าได้มาขอพรครูพยมกรว่าขอให้ทำปักผ่านนาวันนะี้มันเกิดจะเป็นรู้มมอะไรจะขอ,ะม,อมนุโมทนานนะ ไอติม่มฮะเอาแจกินแ่แม่ครับ้นอะาันนี้นมปังทงนู้นเลยฮะขนมปังมาใส่ติม่มไงนี่ยอนมปังใส่ติมต่มกันเลยนะพี่ตมติ่มฮะเขามาทำเป็นโรงทาน ให้คนได้ทานได้รับประทานเพราะเขาถือว่าเขามาบ่นแล้วก็สำเร็จนะครับตัวนี้คือเป็นพลังบุญของปู่มังกรหรือพ่อมังกรที่อยู่ที่นี่นะแห่งวัดสามพานนะครับท่านผู้ชมนะก็จะว่ามีบนขังตอนนี้คนก็ขยอยมานะครับเรื่อยๆคาดว่า ทักเที่ยงเนี่ยจะเยอะนะครับคนเดินทางมาการาบมาไหว้อันนี้เป็นตุ่มเงินบอ่อซัพ์เลยนะครับเป็นแก้ปีชงนะฮะก็ทำไว้เพื่อแก้ปีชงให้คนได้สาบสมบุญ ได้ทําการตรวจน้ําดูเตียวะริวะอปุราปะนิโคเรนติสากะรังเอวะเนวะอิโตตินนะเปตานังอุคคัพพะติสุตังปะติฏัง <committee suks incarcerated> gotu sangku karena aso ya dicuci Rasu ya sapwankor ruku dengan satu mati kawanwan rau Su kitaikutawawan sene gamgoda pada Au कारोद मा वन्तान्ते आयु नो